จะทำยังไงดี Jasmine ไม่ยอมแม้แต่จะพูดด้วย ไม่น่าอธิษฐานขอเป็นเจ้าชายซื่อบื้อนี่เลย
แต่ก็เดิน เอ๊ะ เดินเก่งนี่หว่าไม่อยากจะเชื่อเลยเล่นแพ้พรหมก็ได้
Genie ช่วยข้าด้วย
โอเคน้องเอ๋ยบอกเคล็ดให้ ถ้าอยากจะจีบแม่โฉมยงนั่นน้องต้องยิงให้ตรงเป้าเลยเข้าใจไหมน้อง
อะไรนะ
ต้องบอกความจริง
No way ถ้าหาก Jasmine จับได้ว่าข้าเป็นเพียงเด็กเหลือขอ ได้หัวเราะเยาะให้
ผู้หญิงมักชอบผู้ชายที่ทำให้เขาหัวเราะออก แอล เลิกปลอมตัวซะเถอะนาเป็นตัวเองละดีที่สุด
ไม่ขืนทำอย่างนั้นก็พังสิ เอาละข้าจะไปหาเธอเองข้าต้องข้าต้องทำมาดนุ่ม สุขุม มั่นใจ อย่างนี้เป็นไง
ก็เหมือนเจ้าชาย
เจ้าหญิง Jasmine
ใครน่ะ
ข้าเองเจ้าชายอาลีเออ เจ้าชายอาลีอาบาบวา
ข้าไม่ต้องการพบท่าน
เดี๋ยวได้โปรดได้โปรดเจ้าหญิงให้โอกาสข้าหน่อย
อย่ามายุ่งกับข้า
เดี๋ยวเย็นไว้เจ้าเหมียวเย็นไว้เอาละ
เป็นไงบ้างพระเทพบุตร
เอาละเย็นไว้นะเย็นไว้นะเจ้าเหมียวเย็นไว้ลงไปลงไปลงไปเหมียวลงไปสิเจ้าเหมียวลงไปเลยลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ารู้จักท่านไหม
เออเปล่าไม่หรอก
ท่านทำให้ข้านึกถึงใครคนหนึ่งที่พบแถวตลาด
แถวตลาดเหรอ <laughs> ข้ามีคนรับใช้ที่ไปจ่ายตลาดอยู่แล้ว เออข้ายังมีคนรับใช้ไปจ่ายตลาดแทนคนรับใช้ข้าอีกทีคนนั้นไม่ใช่ข้าแน่
เหรอ งั้นไม่ใช่หรอก
เรื่องตัวเองไม่ต้องคุย คุยเรื่องเขา
ฮะ
เธอ smart ขี้เล่น เส้นผมดวงตา อะไรก็ได้เลือกสักอย่างสิ
<coughs> เออเจ้าหญิง Jasmine ท่านแสนจะ
น่ารักยิ่ง สูงส่ง น่าเทิดทูนตรงเวลา
ตรงเวลา
ตรงเวลาเหรอ
โทษที
เออสวยที่สุด
กลับตัวได้ทัน
อืมข้ารวยด้วยรู้มาก
ใช่
เป็นลูกสาวสุลต่าน
ข้ารู้
รางวัลชิ้นงามให้เจ้าชายชิงโชคไง
เออใช่เออเจ้าชายอย่างข้าไง
ระวัง ระวัง
ใช่เจ้าชายอย่างท่าน ก็เหมือนกับเจ้าชายรายอื่นที่ลำพองดุจยุงรำแพน
เฮ้ย ช้าก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไปซะ
ฮะ
โดดลงไปเลยไป
อะไรนะ
ห้ามไว้ ห้ามไว้ ให้ข้าต่อยไหม
ไปให้พ้น
ก็ได้ เชิญ แต่จำไว้นะ เป็นตัวเอง
เออน่ะ
อะไร
เออเออถูกต้อง <sighs> ก็เธอไม่ใช่รางวัลชิงโชคอย่างว่า เธอควรจะมีสิทธิ์เลือกได้เอง จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
อย่า
อะไรอะไร
ท่าน ทำได้ยังไงน่ะ
ด้วยพรหมวิเศษไง
ตายน่ารักจัง
เธอ ไม่อยากจะขี่พรมชมวิวบ้างเหรอ เราจะได้ออกไปนอกวัง ดูโลกกว้าง
ปลอดภัยเหรอ
ชัวร์ไว้ใจไหมล่ะ
อะไรนะ
ไว้ใจข้าไหม
ได้สิ